พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดอะ เห็นบ่ เห็ดระโงกอะ ไข่เต็มเลย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ป๊าด มื้อนี้มาหมานคักพี่น้อง หมานคัก เห็ดระโงก อันนี้ตาได้มาแล้ว นี่ เก็บต่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมาน ดอกใหญ่แฮง ดอกนี้ดอกเดียวใหญ่ตั้งเบ้อเร่อเลย ปกติมาสองคน มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ คาฮากไม้ ไป เก็บกันต่อ ว่าสิค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาค่ำแล้ว มื้อนี้มาบ่าย 3 แล้ว มาเบิ่งหม่องเก่านี่ล่ะ ปรากฏว่าขึ้นเต็มคือเก่า มื้อวานนี่ส่วนเอาไข่ไปบักหลายเด้ มื้อวานนี่ไข่ได้บักหลายอยู่แถบเนี่ย ฝั่งนี่มันออกใหม่ แต่ว่าฝั่งที่ข่อยเก็บซุมื้อน่ะ มันไอ้โรยเบิดแล้ว ฝั่งนี้ออกใหม่ ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งออกใหม่ เนี่ย เห็นบ่ ฟ้าวพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ค่ำมืดตึ๊ดตานสิเก็บบ่เบิด เพราะว่ามันมีอีกอยู่ มีอีกหลายอยู่ ก็สิย่างส่วนเอาซะก่อน มื้อนี้ ย่างส่วนเอาไปไว้ซะก่อน แล้วจั่งว่ากันเด้อ นี่เอาไปก่อน ไข่อยู่ทางล่างอากลากอยู่หั่น ก็แง้มลงไป อันนี้เลาะหาแบบเรียวๆ เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เหลียวเห็นไข่แล้วอยู่ทางล่าง ไปส่วนเอาไข่กัน เบิ่งกันแบบยาวๆ โลด เห็นบ่ เหลียวลงไปสีขาวๆ เห็นบ่ ไข่ นี่ ฮอยข่อยเอาแล้วเด้มื้อวานนี่ ฮอยข่อยเอามื้อวานนี่แล้วนี่ มามื้อนี้ก็ยังมีอีกคือเก่า เห็นบ่ พอได้เล็มขี้เก่า หมู่ใหม่ก็มี หมู่เก่าก็มี ปนกันไป เนี่ย ไข่พี่น้อง ไข่น้อยๆ แน่ๆ มื้อนี้ก็บ่ค่อยอยากเอาปานใดเด้ ปล่อยมันขึ้นซะก่อนเนาะ ปล่อยมันขึ้นซะก่อนพี่น้อง ปกไว้ มื้อรุ่นค่อยสิได้มาเอา ย่างเลาะหาเบิ่งก่อนบัดนี้ มีอีกบ่ มันออกไปตลอดแนวเลยแถวนี้ บ่แม่นเห็ดปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดข่อยมาเก็บเอาในป่าเด้ บ่แม่นเห็ดปลูกไว้นะ เนี่ยข่อยย่างหาให้หมู่เจ้าเบิ่งเรียวๆ เลยเด้ มื้อวานนี้ได้ไข่อยู่เนี่ย เป็นเวิ้งเลย เดี๋ยวข่อยลงคลิปให้เบิ่ง เก็บใส่ตาก่อน มันสิค่ำ มันสิค่ำพี่น้อง ขออนุญาตเก็บใส่ตาก่อนเด้อ มันก็พ้อกันใหม่